ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านในยามเช้าๆนะครับ วันนี้ก็จะมา ทำงานอีกแล้วครับแดดร้อนแต่เช้านะครับ เมื่อวานเราก็ วันก่อนเราก็ใส่เกล็ดพญานาคมาถึงช่วงหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาใส่ ช่วงข้างในครับ กับสันหลังครับสันหลังวันนี้จะได้ขนาดไหนมาชมกันนะครับ ทุกท่านครับ ก็ได้มาเยอะแล้วนะครับ ครับเราก็จะใส่มาเรื่อยๆครับ ก็คงจะอ้อมเสาอยู่อย่างนี้นะครับ ก็เบียดกันนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันแคบครับ ยังเหลือสันหลังครับ สันหลังที่ยัง ต้องใส่ไล่ตามกันมาครับ เริ่มโค้งแล้วครับ โค้งเข้าเสา ใช่แล้วครับครับตอนนี้ก็ใส่ได้มาพอประมาณแล้วนะครับแดดร้อนตรงนี้ปูนก็เริ่มแห้งแล้วครับ ก็จะมาแต่งขอบอยู่นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ ยืนลำบากนิดหนึ่งนะครับ จะหาเหลี่ยมเขาครับ เหลี่ยมตรงนี้ก็จะมี สันโค้งครับ สันโค้ง ครับก็ให้น้ำเขานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาระยะหนึ่งแล้วครับ ซอกครับทำยากนิดหนึ่งครับ แต่ก็ดูดีนะครับ ก็ยังเหลือสันหลังครับที่จะต้องแต่งต้องรอให้ปูนแห้งครับ ไหลมาแล้วครับ ครับ เริ่มอวบแล้วครับอวบตัวก็ตัวนี้เริ่มอวบครับ ครับอ้อมเสาก็จะพ้นแล้วนะครับเหลืออยู่หน่อย เราก็จะใส่ข้างในนี้ครับข้างใน จะใส่ยากนิดหนึ่งครับ มันก็จะมี ติดเสาครับ เกือบจะพ้นแล้วครับ ก็จะเบียดกันเข้าครับ ครับตอนนี้ก็อ้อมเสานะครับอ้อมเสาอยู่ฝั่งนี้ จะได้มาเยอะแล้วครับ เก็บกวาดเขาหน่อยนะครับ ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็คงจะสำเร็จนะครับไม่กี่วัน ก็จะเหลืออยู่ฝั่งนี้ครับถึงหัวครับ ครับตอนนี้ก็จะให้น้ำให้ท่าเขานะครับ หลังวันนี้ก็ ให้งานมาพอประมาณครับ เรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดี ครับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ ได้ไปวันละนิดครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกับการทำพญานาควันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ